ทักษิณนิมนต์หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ฉันเพลบ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อความเป็นสิริมงคล วันที่ 27 มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันเดียวกันนี้เมื่อเวลา 11:15 น.นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้นิมนต์พระราชวัชรธรรมโสนหลวงปู่ศิลา สิริจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์พระเกจิดังเพื่อถวายเพลที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากระวงลูกสาวร่วมด้วยขณะเดียวกันเฟซบุ๊กนายสิทธิพันธ์ปิยวงศ์ลูกศิษย์หลังปู่ศิลาได้โพสต์ภาพและคลิประหว่างที่นายทักษิณลงมารับหลวงปู่ศิลา สิริจันโทพร้อมระบุข้อความว่าวันนี้พฤหัสบดีที่ 27 มีนาคมเวลา 11:15 น.หลวงพ่อศิลามาฉันเพลที่บ้านเสริมสุขขอให้มีความสุขรับพรหลวงพ่อกันทุกๆท่านครับสาธุสาธุโชคดีโชคดีอย่างไรก็ตามหลวงปู่ศิลา สิริจันโทเดินทางมาด้วยรถตู้ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นโมแฟสีขาวทะเบียนคระคัง 3989 กรุงเทพมหานคร
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ